ดิมรองรับเสื้อค่ะ
รุ่นต่อไปเข้ามาผูกรอก่อนนะครับ
แล้วดูรุ่นต่อไปครับรุ่นจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะใหญ่จากรุ่นเมื่อกี้ขึ้นมาอีกระดับ6 เดือนนะอีก6 เดือนนะนับไปดูเลยอีก6 เดือนเพราะฉะนั้นความใหญ่ก็จะเริ่มใหญ่
ไม่เต็มตรงนี้ไม่เต็ม กายอกไม่มีเนื้อไม่สามารถนำเนื้อมาช่วยเลี้ยงกล้ามเนื้อตรงนี้ได้ ที่ตัดสินใจตัด ผมว่า
เดี๋ยว
วัวงามมันจะต้องมีกล้ามเนื้อส่วนตัวที่ชนะเล็บผมมองไม่หักไม่เป็นไรเล็บตัดไปปากตัดไปตัวอื่นความสมบูรณ์ไม่มีตรงนี้มีร่องกระดูกที่โครงโชว์นับได้สี่ซี่
แล้วพี่น้องเกษตรกรก็จะ บอกว่าขอคำอธิบายนิดนึง
ผมไม่ใช่
เดี๋ยว
ไม่ใช่ผมไม่ได้ผมไม่
ไม่พี่จะติ่งกับตัวไหน
ไอ้ผมงงว่า ก็ตัวที่เนี่ยที่สองนี่แหละตัวแรกผมยอมตัวนี้ ตัวแรกอ่ะตัวแรกเขาสมบูรณ์เขาดูดีแต่ว่าตัวอื่นความสมบูรณ์ผมจะทนไม่ได้เลยไม่ได้ผมไม่ได้
เดี๋ยวนะครับ นี่ไม่
ผมอยากรู้เฉย
ก็อธิบายให้พี่ฟังแล้วว่ากลีบเล็บพี่ใช้ไม่ได้ปากพี่ใช้ไม่ได้
คือตัดคะแนนอ่ะไม่ใช่การความเข้าใจในการประกวดเนี่ยมีกี่จุดครับ
พี่รู้ไหมว่างัวงามมี
ไม่ใช่เดี๋ยวพี่อยากพิสูจน์10จุดที่จับตรงไหนบ้าง ผมอยากรู้
เราดูไปด้วยกันครับเราดูคำอธิบาย
ไม่เป็นไรครับเราขอครับผมเป็นผู้ร่วมประกวดผมอยากได้คำตอบจากกรรมการเพียงท่านเดียว
และอธิบายไปด้วยกัน
พี่ตัดผมตรงไหนบ้างไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับพี่ครับพี่ครับ
ไม่ใช่ดิ ตัดสินห้าท่านเนี่ยเป็นอันเดียว
ผมมีมารยาทที่สุดทุกสนามก็รู้ผมไปผมไม่เคยมีอารมณ์อย่างนี้อันนี้ ผมอยากรู้ว่าที่ตัวเนี้ยไม่ติดอะไรเลยผมไม่ได้นะไม่พี่ครับพี่คำตอบพี่ไม่ได้
เดี๋ยว ไม่เป็นไรผมจะเอาให้พี่ที่นี่ที่เดียว
ก็ผมรู้นี่ไงว่าพี่หัก
อ้าวผมรู้แล้วพี่อย่าเถียงผมทำไม
ค่อยๆดูครับเดี๋ยวค่อยๆอธิบาย
กราบเรียนพี่น้องทุกท่านนะครับ
ค่อยๆกันไปค่อยๆดู
ที่งัวงามเมื่อกี้ขอนำงัวออกมาก่อนได้ไหมครับเพราะมีข้อสงสัยว่า
ค่ะ
เขาแพ้เพราะอะไร
รุ่นแรกเกิดถึง6 เดือนกลับเข้าสนามใหม่ค่ะขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะมันต้องจบที่นี่ค่ะ
ครับมันต้องจบที่นี่พี่มีข้อสงสัย
กรรมการจะ
ที่นี่
อะไร
อธิบายให้
นะคะไปจบกันใน Facebook ในอะไรไม่ได้นะคะ
ผมจะอธิบายให้พี่ฟัง
ชัดที่นี่ว่างั้นเดี๋ยวก็ค่อยๆอธิบาย
เดี๋ยวกรรมการชี้แจงค่ะขออนุญาตค่ะเข้าสนามใหม่ค่ะ
ไม่ใช่ถ้าพี่ไม่ติดผมอธิบายให้พี่ฟังแล้วพี่ก็ยังไม่เข้าใจ
ไม่ใช่ครับแล้วส่วน
ตัวที่ได้1 2 3 4
ผมไม่ได้ประกวดบามั่นครับผมประกวดงัวสวยงามบาซิน
อ๋อโอเค
พี่จะเอาแต่เนื้ออย่างเดียวไม่ได้
ไม่ใช่แล้วตรงนี้ไม่มีอะไรเหรอ
ก็กีบเล็บพี่ใช้ได้ไหมล่ะ
ก็ทดกันไง ทดกันไง
ผมทดแล้วขอกระดาษหน่อยครับ
ไหนกรรมการจะอธิบายให้ฟังดูแล้วเราก็จะได้รู้ว่าอะไรมัน
นี่แหละผมถึงอยากจะอธิบายว่า งัวของท่านมีอะไรบ้าง
ชนะอะไรแพ้ตรงไหนเราดูกัน
เรียกมายืน เรียกมายืน เรียกมายืนดีกว่า
ไม่คิดว่าตัวไหนจะเหนือกว่าตัวไหน
ไม่ต้องดูไหนเลยทุกสิ่งทุกอย่างมันทดกันได้ครับผมถามว่าตัวนี้มันแพ้อะไรบ้างผมไม่ได้เคืองพี่ๆน้องๆเขาด้วยนะผมแค่ถามผมไม่เข้าใจว่าเนี่ยเล็บอย่างเดียวมันทดกันคือทุกอย่างคะแนนตัดสินทดกันไม่ได้
ไม่บางทีมันก็
เดี๋ยวนะครับพี่เบอร์อะไรนะ
การเดินไม่ดีใช่ไหม
แล้วทำไมพี่ไม่คัดออกเลย
ฮะ
กันจริงๆก็คือถ้าเกิดว่ามันไม่โอเค
ถ้าจะคัดแสดงว่า
วัวมี5 ตัว
มันแค่5 ตัว
จะให้พี่คัดออกแล้วพี่เดินกลับเลยใช่ไหม
แต่คือเอามาเป็นตัวยืนแทนลงไปว่างั้น
ไม่ใช่ วัวมี5 ตัวจะให้พี่กลับเลย
เดี๋ยวอธิบาย
ไม่
ใช่ไหม
เขาอธิบาย
พี่คิดว่าชนะตรงไหนเนาะบอกที่ไหนชนะ
แล้วพี่เป็นกรรมการที่ถามผมพี่ดูสิว่าผมชนะตรงไหน
ไม่ครับผมว่ามันแพ้แต่ว่าตัวไหน
งัว1 2 3 4กลับมาใหม่นะคะขออนุญาตนะคะขออนุญาตกลับมาใหม่นะคะ
ผมจะ present ให้ฟังกรรมการจะ present อธิบายนะเราจะอธิบาย
แรกเกิดถึง6 เดือนกลับมาใหม่ค่ะ
พี่มองข้อขาเล็บผมยอมรับเนี่ยเล็บผมไม่มีพี่มองแล้ว
ไม่ประการ
ขออนุญาตนะคะกลับมาใหม่ค่ะ
ผมเดิน
เดินป่า ไม่เขาเห็นเดี๋ยวดูเดินทีเดี๋ยวเดินที
คนอื่นเดิน
เดี๋ยวเดินทีไงเดินได้
กรรมการก็อยากให้เราชัดเจนตรงนี้ให้จบตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องอธิบายกันคุยกันไปนะครับ
ไอ้เนื้อตัวมันจะอ้วนแต่ว่าการร่างกายมันต้อง
รุ่นนี้ไม่สามารถออกสนามได้นะครับถ้าผมไม่ อธิบายให้ชัดเจน ครับมีงัวสั่งเอาที่สองไม่ต้องเอาออกมาเอาที่สามนี่มา ที่สามนี่มา
ผมอยากรู้ผมแพ้อะไร
เอาที่สามนี่มา
ที่สามนะที่สาม
เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง อ่ะตัวเนี้ยได้ที่สามชนะพี่แน่นอน เดี๋ยวจูงเข้ามาใกล้
เล็บยังไม่มีการขบกันนิดเดียวเลย มันยาวผมเข้าใจตรงนี้ผมยอมรับผมยังพูดกับพี่ๆทุกคนบอกว่าเนี่ยผมโดนกรรมการว่าแน่แต่ผมยอมรับนะครับไม่เป็นไรเนี่ยแต่ตัวอื่นมันน่าจะทดแทนกันได้
ครับพี่น้องมาช่วยตัดสินหน่อย ถ้าคณะกรรมการตัดสินชุดนี้แล้วผิดพลาด พี่น้องมาดู นะครับ
เราจะให้
ความสมบูรณ์
กรรมการจะอธิบายให้ดู
ตัวนี้ได้ ถูกต้องไหมครับ กีบเล็บทั้งสี่ด้านหัวแทบจะเดินไม่ได้เลย นะครับ เขาบอกว่าปากคางตัวนี้แหลม ตัวไหนแหลมครับเดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งไป
ไม่ได้ไปผมจูงเดินให้ดู
เดี๋ยวน้องจะจูง
ผมจูงเดินให้พี่ดูเนี่ยผม
พี่ดูครับ
คนอย่างผมนี่ไม่ต้องห่วงหรอกไม่หนี คนหล่อบางนัก
น้องนะ บางนาก็จะจูงเดินให้ดู
พี่ดูครับพี่น้องดูขา
คนหล่อ
พี่น้องดูขา
ผมจะไปหนีขามันเป๋ไหมเล่า มันมีตำหนิไหมเล่าไอ้นี่มันไม่ได้เรียกว่าตำหนิ
เขาเรียกยังไง
ตำหนิคืออะไร ก็เล็บมันยาวผมไม่ได้แต่งผมก็ขอโทษพี่ๆผมบอกพี่ๆผมพี่เนี่ยผมเล็บผมโดนกรรมการเนี่ยแต่ผมยอมรับตัดผมไม่เลย10 คะแนนผมบอกอย่างนี้แต่ยกส่วนอื่นช่วยยกมาสู้ให้ผมหน่อยผมมาผมก็สนุกอ่ะพี่กบาล
เดี๋ยวครับเนี่ยตัวที่ชนะพี่อ่ะ พี่ชนะเขาตรงไหน
อ่ะกบาลบนพี่บอกพี่มองอ่ะพี่มองพี่เป็นกรรมการพี่รู้แหละ
ใบอ่ะ กระบาดบนเขาแพ้ใบพี่แพ้ไหม พี่แอนไหมเนี่ย พี่แอนไหม พี่แอนไหม แอนไหม
นี่
เขาแอนไหม
พี่ดูช่วงตัวผมเนี่ย
ผมไม่ได้ประกวดบามันผมประกวดวัวสวยงาม
เอา เฮ้ยไม่ได้นี่พี่เลอะเทอะความสมบูรณ์10 จุดมันต้องมีพี่จะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้ แล้วพี่จะถามว่าพัฒนาขึ้นมาทำไมให้ข้อสั้นเนี่ยข้อต้องสั้นข้อไหน
เดี๋ยวครับ
อ้าว
ถ้างั้นเดี๋ยว
ผมไม่เป็นผมไม่ต้องมายก
รุ่นต่อไปเนี่ยผมจะเชิญพี่เป็นกรรมการตัดสิน
โอ้ยผมไม่เอาของที่อาจารย์วีระเชิญผมไปกินข้าวด้วยกันเนี่ยกับพี่ลูกแย่ผมไม่ไปเพราะผมเกรงใจ
พี่น้องเห็นด้วยไหมครับปรบมือหน่อยให้คนนี้เป็นกรรมการรุ่นหน้า
ไม่มีหรอก
เห็นด้วยไหมครับ
ไม่มี ไม่มี
เนี่ยที่สามชนะพี่พี่ได้ที่สี่พี่ชนะเขาตรงไหนพี่ผมถามดิ
ที่สามพี่บอกว่าตัวนี้มันไม่ติดอะไรเลยมันไม่มีชื่อมันเลยพี่ผลได้ที่สี่ยังไง
อะไร
ไม่มีชื่ออะไรเลยพี่เอาอะไรมาพูดอะพี่นอนที่ทางเนี่ย
โอ้ใช่
รอ
ตัวนี้ได้ที่สามนี่ได้ที่สี่
กูอักบัต
พี่ไม่มาชื่อ
ผมงงเนี่ย
ก็นี่ไงคณะกรรมการตัดสิน
พี่ครับนี่ผมให้ผมกราบตรงนี้ไหมพี่พูดแต่เดิมๆผมถามว่าในส่วนอื่นมันทดถ้าทดกันไม่ได้แล้วจะพัฒนาทำไมที่หลังเลี้ยงวัวกันมาไม่ต้องกินอาหารหรอกผอมมาก็หูยาวเนี่ยพอ แค่นั้น
มันไม่ใช่หูยาวเลยพอตัวปาปิยองเนี่ยผมให้เขาโชว์
อะไรนี่หูไม่ อันนี้ มีลูกเล่นไหมพี่ นี่มีลูกเล่นไหม หูเที่ยงไหม หูเที่ยงไหมมีลูกเล่นไหมขออีก
เดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวเราจะอธิบาย
ไม่เยอะไม่เป็นไรแต่
ก็อธิบายให้พี่ฟังนะครับว่า
ให้ฟังให้จบภายในนี้ สองคนนี้ที่เขาชนะแต่ตอนนี้แพ้
หัวพี่เนี่ย มันแพ้เขาอันเนี้ย
พี่ไปเลงตรงนี้หลังแอนนี่พี่ยักษ์หล่มมันยังไม่ทะลุหลังลงไปเลยเนี่ยพี่ดูดิ พี่ดูนี่ใครดูยักษ์หล่มเป็นมั่งใครดูยักษ์หล่มเป็นลุงกับฝ่าทุกคนดูเป็นหมดคนทั้งห้องหมดนี่มันทะลุไหมยักษ์หล่มทะลุไหมพี่ดูนี่ งัวไม่ใช่ไม่มีคอแต่งัวมันเป็น
ครับ ขอมาเทียบนะครับ
เอาเทียบ
ตัวนี้ได้ที่สี่
ผมไม่ได้นั่นนะนี่พี่เข้าใจแต่ผมอยากรู้เหตุผลกรรมการทุกที่ผมไม่ติดผมก็กลับบ้านยิ้มกับพี่น้องหมด
ครับ นี่วัวสองตัวตัวนี้ไม่ติดที่สี่ตัวนี้ได้ที่สี่ เอางี้ผมอยากถามพี่น้องทั้งนี้ว่าคณะกรรมการตัดสินตัวนี้ได้ที่สี่ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ถ้าตัวนี้ชนะตัวนี้ขอเสียงตบมือจากพี่น้องหน่อยครับ
มาดูกันกรรมการค่อยวิเคราะห์
ใช่เนี่ย
แต่ผมไม่ผมฟังนะอันนี้ผมลูกชายผมไม่เอาผมให้รางวัลพี่เขาผมแค่อยากรู้ว่าเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่ผมมองงัวออกเขามองแบบไหนกัน แค่นั้น
ทำไมพี่เข้ามาได้
ไม่เป็นไรผมไม่เอาพี่อันนี้จริงๆผมให้พี่
มันต้องตัดตามสภาพอะไรเพราะว่า
ผมอยาก ไม่เป็นไรจะตัดแล้วไอ้คำตอบอันนั้นเลิกพูดทีเลยจริงๆ
แล้วที่ค้านเนี่ยค้านแบบไหน
ก็ตอบผมมาสิว่ามันทดแทนไม่ได้
เราคิดว่าชนะเขาตรงไหนเราคิดว่าเราชนะเขาตรงไหน
พี่ครับพี่
ไอ้ตัวส่วนชนะ
ครับตัวนี้แพ้ผมตรงไหน งัวฮินดูบราซิลจำเป็นจะต้องมีความสมบูรณ์ในเนื้อตัวไหมครับพี่มีไหม
ไอ้ความสมบูรณ์นะอ้วนล่ำนะดูแต่ว่าส่วนอื่นล่ะ แข้งขา
ก็แข้งขาก็ดูพี่นี่ครับผมก็
ตอนนี้กำลัง present กำลังอธิบายกันให้
พี่นะสกายจะมองผมจะสอนจะว่าผมสอนเลยพี่มองไปงัวตัวนี้ขาไม่ได้บิดข้อนะครับถ้าข้อยาวและขาบิดเนี่ยมันจะทำให้เล็บในตรงตัวไม่ดีนี่แค่เล็บมันกระเดืองพี่มองดิ
ถึงความกระชับกระจ่างนะ
แล้วดูตอนมันเดินบ้าง
ก็กีบเล็บไม่สวยนี่แหละครับ
ตอนดูตอนมันเดินมั้งดิที่ต้องดูมันเดิน
เอาแล้วพี่ยอมแพ้แล้วพี่จะประท้วงเพื่อ
ไม่ดูตอนมันเดินบ้างนะมันเดินฝ่าย
ผมไม่ได้เอา
สะดือ
ไม่เป็นไรผมไม่เป็นไรพี่นะ นั่นแหละ
ยังไง
ไม่เป็นไรก็ผมแล้วไงผมบอกผมไม่เอาผมอยากรู้เฉยๆว่าคนส่วนใหญ่ที่ผม
ก็อธิบายให้พี่ฟังเนี่ยครับ
ชัดเจนนะชัดเจนนะขอบคุณครับขอบคุณที่ present เข้ามา
ผมไม่เอาจริงผม
ไม่ใช่
เสียใจ
กรรมการตัดสินเนี่ยพี่ให้เกียรติกรรมการตัดสินพี่เอางัวลงมาตัดสินแล้วพี่ไม่ยอมรับการตัดสินแล้วให้กรรมการมาตัดสินเพื่อ
ผมบอกว่าผมยอมแล้วนี่ไง ก็ผมบอกว่าผมไม่เอาอะไรแล้วนี่ก็ได้ยินกันครบไหมเนี่ยผมไม่เอาอะไรแต่ผมอยากรู้ว่าไอ้10 จุดที่ผมแพ้เนี่ยที่เขาพูดกันเนี่ย10 จุดเอาแค่10 จุดไม่ต้องไปไล่เยอะแยะผมแพ้อะไรบ้างผมแพ้เล็บและส่วนอื่นเนี่ยผมขึ้นมาไม่ได้เหรอ
ก็อธิบายให้พี่ฟังแล้วครับ
อ้าวแล้วก็เหมือนก็อย่างไรก็ยังแค่นั้น ก็คือเล็บมันยาว
แล้วพี่ก็ยังแพ้เขาอยู่ครับ
ก็เล็บมันยาวไง
ครับ
เจ้าของวัวเขายังดูออกเลย
ภาพ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเสียผมหมดผมไม่เสียเลยผมยอมก็แค่อยากรู้เฉย
ดำครบกว่าอ๋อขอบคุณมากครับดำดู ดำมีความดู
ค้านสายตาคนดูไหมครับ ถ้าค้านสายตาคนดูผมประกาศกับพี่น้องตรงนี้เลยว่า
ดำตัวดำครบกว่าอ๋อขอบคุณครับตัวดำ
ผมจะไม่ตัดสิน ไปตลอดชีวิตเลย นะครับ
ขอบคุณครับที่อุ่นเข้ามาก็ดู
เพราะว่าถือว่าท่านไม่ให้เกียรติผมด้วย นะฮะ
น้อยใจตัวเองอย่างนี้ไม่ได้ต้องเอาผิด
ไม่ใช่
เอาไหม
อธิบายให้ฟังแล้ว มันไม่ใช่ผมตัดสินคนเดียวนะครับคณะกรรมการ5ท่านเนี่ย
ก็ดูเหตุผลเขาพูดเหตุผลเนี่ยเหตุผลมันตรงกันให้ลงไปเลย
แล้วผมยกทุกอย่างของงัวฮินดูบราซิลที่จะต้องมีทุกวันเนี้ยมันก็ต้อง
ครับพี่แพ้แต้มหนึ่งก็คือแพ้พี่
เข้าใจตรงนั้นนะก็พูดให้ลงไป
นี่ก็ผมไม่ได้เอาแค่แต้มผมแค่ 10 จุด
ตามนี้ยังก็ไม่
ไม่กล้าแล้วครับความสมบูรณ์10 คะแนนกับ
ครับสะดือพี่เป็นไงพี่
มันผ่าปะล่ะพี่ดูดิ ผ่าไหม
สะดืองัวตัวผู้ก็จะเป็นแบบนี้ พี่ดูครับ
ดูที่จุดสะดือ
ลึงแร่งพ่อพันธุ์จะเป็นแบบไม่ใช่แบบนี้พี่ นะ
ให้ดูสะดือทำการให้ดูสะดือ
เอาเป็นว่าคณะกรรมการทั้ง5ท่านชอบตัวนี้เป็นที่4 ขอบคุณมากครับ
โอเคครับนี่เรากรรมการเราก็ขอบคุณมาก
แค่นั้นแหละบาง
โอเคครับเราก็แต่เราเห็นเราก็ดูกันสวยๆครับเราทางบ้านดูยังไงเราก็ดูอย่างนั้นก็ดูกัน ก็เอาไปเพื่อพัฒนา
ค่ะรุ่นต่อไปนะคะหมอติ๊กเรียกชื่อแจกเสื้อ
เพื่อขยับ เพื่อ